สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับช่องเลื่อยเปื่อยเฉื่อยแชร์นะคะ ซึ่งวันนี้เรานะคะจะมาเสนอวิธีการโอนรถจากคนที่เจ้าของรถนะคะ หรือผู้เช่าซื้อที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ จะมีวิธีการทำอย่างไรนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ รบกวนทุกๆคนนะคะ ช่วยกด Subscribe กดติดตามนะคะ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ มันเป็นกำลังใจที่สำคัญมากๆ จะได้มี อ่า ถ้ากดติดตามไว้เนี่ย อนาคตนะคะ ถ้าขนส่งเขามีการอัปเดตข้อมูลใดๆนะคะ มีการปรับเปลี่ยนระเบียบอะไรขึ้นไปเนี่ย ทางช่องเราจะจะได้มาอัปเดตให้ฟังแล้วทุกคนนะคะ ที่กดติดตามจะได้ไม่พลาดการ อัปเดตข้อมูลนะคะ เพื่อที่ไปขนส่งจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ เอกสารนะคะที่ใช้ในการโอนรถกรณีที่ผู้เช่าซื้อเสียชีวิตนะคะ ก็จะมีหนึ่งเล่มทะเบียนค่ะ อันนี้ก็เหมือนโอนทั่วไปนะคะ สองแบบคำขอโอนนะคะ สามหนังสือมอบอำนาจ สี่สำเนาบัตรประชาชนผู้เสียชีวิตนะคะ ห้าทะเบียนบ้านที่ปั๊มว่าตายนะคะ หกใบมรณบัตรค่ะ แล้วก็ จะมีอ่าเป็น ใบคำสั่งศาลที่เพิ่มขึ้นมานะคะ ใบคำสั่งศาลตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะแจ้เดี๋ยวจะบอกว่าต้องมีวิธีการดำเนินการไปขอมายังไงนะคะ ใบคำสั่งศาลที่แต่งตั้งผู้จัดการมรดกหรืออ่าแต่งตั้งทายาทนะคะ แล้วก็ อันดับต่อมาเอกสารที่ต้องมีก็คือ บัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนของสำเนาทะเบียนบ้าน ของ ผู้ที่ ศาลสั่งและศาลสั่งให้เป็นผู้จัดการมรดกนะคะ ตามหนังสือตามหนังสือที่ศาลสั่งมานะคะ ส่วนขั้นตอนการขอ ใบคำสั่งศาลนะคะ ก็จะมีทำได้สองแบบ ทำได้โดยให้ทายาทตามกฎหมายนะคะ ก็คือจะมีสามีภรรยาที่จดทะเบียนสมรสของผู้เสียชีวิต สองก็คือจะเป็นลูกบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมาย สามนะคะ ก็จะเป็นพ่อหรือแม่ค่ะ อ่า อันเนี้ยก็คือหนึ่งท่านในนี้นะคะ เตรียมหลักฐานไป ก็จะมี หลักฐานเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตนะคะ แล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรเขาใบมรณบัตรนะคะ แล้วก็ของผู้ที่ไปผู้ทายาทที่ไปร้องนะคะ ก็เอกสารทั่วไป ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แล้วก็ เอกสารที่สื่อว่ามีความสัมพันธ์เป็นอะไรกัน สามีภรรยาก็ต้องมีทะเบียนสมรสไปนะคะ เป็นบุตรก็อาจจะต้องมีใบเกิดแนบไปนะคะ เป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ยก็คือจะมีเอกสารที่อ้างอิงได้ว่าเราเป็นอะไรกับผู้เสียชีวิตนะคะ แนบไป แล้วก็ สำเนาทะเบียนรถคันที่เราต้องการอาจจะยื่นเป็นผู้ รับมรดกส่วนนี้นะคะ ก็จะมีขั้นตอนในการขอ เมื่อได้เอกสารครบแล้วนะคะ เราก็ต้องไปติดต่อเพื่อให้ ได้คำสั่งศาลมานะคะ โดยขั้นตอนแรกถ้าผู้เสียชีวิตนะคะ มีทรัพย์สินมากกว่า รถนะคะ อาจจะมีเงินในบัญชีธนาคาร หรือ ทรัพย์สินอื่นๆที่นอกเหนือจากรถนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้ไปติดต่อเอาเอกสารเกี่ยวกับทรัพย์สินทั้งหมด แล้วก็เอกสารเบื้องต้นที่แจ้งไปนะคะ ไปติดต่อที่ศาลนะคะ เพื่อติดต่อทนายนะคะ ให้เขา จัดการให้นะคะ เขาก็จะมีการ สืบ สืบทายาทอะไรอย่างนี้นะคะ ใช้เวลาประประมาณน่าจะเป็นเดือนนะคะ แล้วพอเวลาสืบทรัพย์สืบทายาทเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะมีหนังสือแต่งตั้งเป็นคำสั่งศาลมาว่าแต่งตั้ง ใครนะคะ เป็นผู้จัดการมรดกนะคะ แล้วก็นำหนังสือคำสั่งศาลตัวนี้แนบมาทำเรื่องนะคะสำหรับกรณีที่มีแค่ รถอย่างเดียวนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้ไปติดต่อที่ขนส่งจะประหยัดค่าใช้จ่ายกว่านะคะ ก็เตรียม สำเนา บัตรผู้เสียชีวิต สำเนาทะเบียนบ้าน ใบมรณบัตร แล้วก็เอกสารของผู้ไปร้องนะคะ ทายาทนะคะ แล้วก็สำเนาทะเบียนรถนำส่วนเนี้ยไปติดต่อที่ขนส่ง แจ้งทางขนส่ง ขนส่งก็จะออกหนังสือมาให้นะคะ เราก็นำหนังสือตัวนี้นะคะ ที่ได้รับจากขนส่งนะคะ ไปยื่นที่อำเภอ อำเภอที่ทางผู้เสียชีวิตเขามีภูมิลำเนาอยู่นะคะ ทางอำเภอก็จะปิดประกาศ เป็นเวลา สามสิบ วันนะคะ ถ้าไม่มีใครมาคัดค้าน เขาก็จะออกหนังสือมาให้นะคะ อ่า พอเราได้หนังสือตัวนี้จากอำเภอมาแล้ว ก็นำเอกสารของผู้เสีย นำเอกสารของผู้เสียชีวิตทั้งหมดเบื้องต้นที่แจ้งไปนะคะ แล้วก็เป็นหนังสือจากอำเภอตัวนี้นะคะ แล้วก็เอกสารของผู้ที่เป็นทายาทหรือผู้ที่เป็นผู้จัดการมรดกที่อำเภอแจ้งมานะคะ มายื่นเรื่อง ทำเรื่องโอนที่ขนส่งได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ เป็นการเตรียมตัวเบื้องต้นค่ะ ถ้า เราสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไรยังไง สามารถถ้าจะไม่อยากไปเสียเที่ยวก็แนะนำว่าให้โทรไปสอบถามทางขนส่ง ว่าเขาต้องการใช้เอกสารอะไรใดๆบ้างนะคะ จะได้ไม่ไปเสียเที่ยวเนาะ ในส่วนนี้ทางเราก็แนะนำเบื้องต้นคร่าวๆตามนี้ไปก่อนนะคะ ค่ะยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ